โอเค นี่ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับเดินเข้ามาจากประตู ด้านนอกนะครับ ร่มมีนะครับร่มมีหมวกมี ชุดก็มีนะครับชุดขาว มี วาง พื้นที่ขาย ชุดเสื้อขาว
โรคพวกนี้มันเป็นไปทีละน้อยพอนานไปจะรักษายากมากกำลังชาทาแล้ว
ดอกบัวก็มีขายนะครับนี่ฝั่งนี้ฝั่งขวามือนะครับ หมวกมี เสื้อมี กางเกงมี
กระดูกทับเส้นเส้นทับกระดูกปวดตามข้อแขน ข้อเท้าเชิญแวะเข้ามาทานน้ำมันงาดำทาแล้วดีจริงๆเห็นผลภายในห้านาทีนะคะแต่ไม่ใช่
เดี๋ยวรอบปางหน่อย
ครับ ลอตเตอรี่ก็มี มีชุดอุ้ยสิบใบห้าใบหมดเลยครับสองใบไม่มีแล้วใบใบเดียวสองเบียร์
สองใบหนึ่งใบทั้งหมด
หมดเลย
ค่ะ วันนี้หวยออก
สัญญาณโทรศัพท์มันไม่มีครับ เพราะว่าคนใช้เยอะ ครับ
เป็นชุดหมดเลย คนก็ทยอยเข้ามาตลอดเวลาเลย เอาไปเดินต่ออันนี้รอสมาชิก <laughs> อยากได้เลขเลย ชุดห้าใบ สี่ใบหมดเลย ห้าร้อย บวกกันเยอะๆหมดเลย มันไม่ขายตามราคาเลย ฮะ ไม่ไม่ไม่มีมันมันมันขายเป็นชุดมันขายเพลง นั่นนั่นสิบใบเป็นมันเป็นชุดเป็น ไม่เลยครับถึงถึงเห็นแล้ว เห็นเจดีย์แล้วเมื่อกี้
อันนี้ปันลุง
ดอกไม้ก็มี ลอตเตอรี่ก็ยัง ใบใบเท่าไหร่ ใบร้อยอ๋อ
เออมันรองนั่นแหละกันนั้นน่ะ เราไปลงไปเดียวจอดไปลงแต่เดียวอะไรแต่ว่าตรงนี้
ห้าห้าสี่สี่เอาเป็นเลขคู่มาเลย มันเป็นเลขคู่ สามสามสี่
เดี๋ยวก็ไม่ค่ะ
เอาเอาสี่ศูนย์นั่นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์อันไหนคะ
สี่ศูนย์บนนะครับ
เอาไปเดียวเหรอคะพี่
ครับนี่เรา ก็มา ที่วัดบางโทงนะครับเพื่อ มากราบพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะครับของ พระสารีบุตรและพระพระโมคคัลลานะนะครับ อันนี้ก็ ผู้คนก็หลั่งไหลมากันนะครับในวันนี้วันที่สิบหกมีนาคมนะครับ รถเข้าไปไม่ได้นะครับต้องจอด ทางด้านหน้านะครับ วัดมหาธาตุวชิระมงคลนะครับ หรือวัดบางโทงนะครับ นี่ต้องเดิน เข้าไปนะครับ ตอนนี้เวลา เก้าจุดสี่แปด นะครับ เราก็ ออกเดินมาจากเดินทางมาจากหาดใหญ่นะครับ ตีสี่นะครับ
เดี๋ยวลุงนี่อย่าเพิ่งไปลุงถ่ายรูปก่อน
ไม่เป็นไรเดินเลยครับเดี๋ยวถ่ายให้ ถ้ารูปหมูนะเจ็ดบาทถ้ารูปเดียวสิบบาท ของป้าน้อยต้องเอาเยอะๆหน่อยหลายๆรูป
เดินตาจริงไหม รู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหม
ผูกเชือกผูกเชือกไว้
เดินเลยครับเดินเลยผมจะต้องเดียวให้
หนึ่งกิโลอ่ะพี่ออส
ประมาณโลนึงครับ เองตรงนี้เดี๋ยวไม่ไม่หล่นเลย
หล่นหล่น มีรางวัลอ๋อหมดแล้ว สองใบ
ไม่ใช่ที่แบบดูแบบคุณต้องพ่อเขาข้างหน้ากระจายนี่ก็ประมาณคือประสานอย่างเดียวเลย ไม่ให้เดินเข้ามาเลย คนคนกันในแต่ก็มืดได้
แกแล้วแกแล้ว
หามือแล้วไม่เบื่อ
เราเดินช้าก็เดินเร็วขึ้นเดิน
มีน้ำเปล่าขายค่ะ
คนเยอะมากเลยนะครับ นี่เดินมาสักพักหนึ่งนะครับพักไม่ใหญ่ ก็ถึง ปากทางเข้าแล้วนะครับ ปึ๊บ
เอาไปเอาไปเลยก็อย่าไปเลยนะครับ
เลย
มีขายน้ำผึ้งด้วย
บุญได้บาปอีกเดียว
ตามรูปนี้นะครับ
<laughs> ถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับมีพระ องค์ใหญ่ ด้านขวามือนะครับ ก็ ทุกท่านน้อมอนุโมทนากับผู้ที่ร่วมสร้าง วัดมหาธาตุวชิรมงคลหรือวัดบางโทง กันนะครับเราก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมเคยสร้างมานะครับ
ด้านนี้เลยครับ
ขออนุญาตครับ เข้าฝั่งนี้ครับ ห้องน้ำไม่อะนะ
<laughs>
พี่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก่อนได้พี่
เดี๋ยวก็รอต่อคิวเนี่ย
ครับเดี๋ยวได้แจ็คดอกบัวก่อนเลย
เดี๋ยวรอต่อคิวนะครับเพื่อที่จะเข้าไป
ด้านนี้เลยครับด้านนี้ป้าน้อยครับ
กราบนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ มาถึงจางเขาครับ จางเขาอะครับ
ดอกบัวดอกบัว
กีบไหนจะหักก็เอาออกฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆกันนะครับ
เอาให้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 พี่ให้พี่เข้าก่อน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงป้าน้อย
อีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆกันก่อนครับ ป้าน้อยไหนลุงอ่ะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันก่อนนะป้านะ มาครับเดี๋ยวมารวมถ่ายรูปกันก่อนนะครับเดี๋ยว ถ่ายรูปไปเก็บความปิติใจกันก่อนครับ
อ่าเดินเข้าไป
ท่านใดนะครับที่มี ผู้สูงอายุนะครับที่นั่งวีลแชร์นะครับขอให้ท่านพาผู้สูงอายุนะครับมาเข้าบริเวณด้านหน้านะครับทางด้านหน้านะครับ เพื่อความเพื่อความรวดเร็วนะครับ เนื่องจากผู้
ผมฝากเจ้าหน้าที่ที่ประตูผมด้วยนะครับ ช่วยเช็คดูว่ามีวีลแชร์ที่เป็นวีลแชร์ส่วนตัวหรืออะไรสักอย่าง ถ้ามีที่ประตูก็คือเอาเข้าประตูนู้นได้เลยนะครับ walk เข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อน
อ่าเข้าในเต็นท์แล้วนะครับ
น่ารักมากเลยครับวันนี้ชื่นชมนะครับชื่นชมพี่ๆทุกท่านเลย ผมไม่เหนื่อยเลยจริงๆครับวันนี้ถือว่าเป็นระบบนะครับเมื่อวานอาจจะเป็นวันแรกที่จัดระบบจัดระเบียบกันยากนิดนึงแต่วันนี้ถือว่าไปได้สวยครับตอนนี้ก็น่าจะหลักหลายหมื่นละตอนนี้ตั้งแต่เตรียมไปน่าจะหลักหลายหมื่นแล้วครับเมื่อวาน ส่วนเรื่องห้องน้ำนะครับอ่าขอแจ้งชี้แจงพี่ๆนิดนึง คือเนื่องจากคนเยอะห้องน้ำเราก็จำนวนจำกัดนะครับรถสุขาก็ทางอบจทางทางอบจสนับสนุนเรามาแล้วแต่เนื่องด้วยจำนวนที่น้อยนะครับเราก็ถือว่า ก็ขออภัยนะครับ แต่ผมว่าพอพี่ๆเข้ามาในเต็นท์พี่จะหายปวดหมดทุกอย่างเลย ถ้าพี่ออกจากเต็นท์ปุ๊บพี่จะเสียไม้ทันทีเลย เมื่อวานพี่เชื่อไหมเมื่อวานเนี่ย ผมมาเข้าจุดอ่ะ ตีห้าแต่เขามานั่งตั้งแต่บ่ายไอ้ตีสาม เขามานั่งตั้งแต่ตีสามแล้วเริ่มเข้าสักการะเที่ยงตรงครับเขาไม่รู้เข้าห้องน้ำเลยพี่ จริงๆ ใช่ไหม ผมนี่งงเลยอ่ะหายปวดหาย ทันทีเลย ถือว่าเป็นบุญนะครับถือเป็นบุญร่วมกันที่มาเจอกันครับบางทีผมอาจจะ พูดแบบสั้นๆห้วนๆนะครับเนื่องจากนิสัยตบแต่ว่ามีอะไรก็ชี้แจงนะครับเจ้าหน้าที่พร้อมช่วยเหลือนะครับยกเว้นเรื่องเงินนะครับ นะครับซึ่ง ซึ่งเราใช้กำลังจิตอาสาของหน่วยต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลตบนะครับช่วยกันจน หาหาเรียกไปสองสามนายนะเมื่อวานครับก็คือทั้งวันเลยนะครับเสียใจนิดนึงเดี๋ยวยังไงผมจะ ให้มันออกมา perfect สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับท่านที่ต้องการเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะในครั้งนี้นะครับขอให้ท่าน เข้าแถวณจุดบริเวณซุ้มประตูทางเข้าก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ทำการโหลดเข้ามายังจุดพักคอยครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ และพระอรหันตธาตุนะครับ ขอให้ท่านนะครับเข้าแถวที่บริเวณซุ้มประตูทางเข้านะครับ เพื่อรอการโหลดเข้ายังจุดพักคอยครับ
ให้เข้าแถวรอที่ซุ้มประตูทางเข้าก่อนนะครับ เพื่อจะจัด เข้าไปตั้งคิว เข้าแถวข้างในอีกทีหนึ่ง
ผู้สูงอายุนะครับ แปดสิบอัพขึ้นไปนะครับถ้าเดินไม่ไหว หรือเดินไหวแต่ไม่สามารถรอได้ ยกมือแปดสิบอัพนะครับ แปดสิบอัพเน้นแปดสิบอัพอย่าโกหกผมนะครับ ผมดูหน้าตารู้เลย แปดสิบอัพนะครับ ถ้าลุกเลยมองดูแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดทางด่วนพิเศษให้แต่ผมคิดค่าทางด่วนนะครับ ยอมยอมครับไม่ไหวบอกเจ้าหน้าที่เลยครับแปดสิบอัพ เดี๋ยวผมใช้ลิฟต์พิเศษให้
ค่ะ ก็จะยุดหลาสิบเอ็ดขึงอะค่ะเดี๋ยว อ่าตรงไหนเนี่ยค่ะก็เลงง่ายอยู่ เนี่ยข้างในเขากำลังเลงเลงจับต้นเผือไม้ค่ะ
วันนี้ประมาณแสนห้านะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ แจ้งมานะครับประมาณแสนห้าเมื่อวานเมื่อวานนี้แปดหมื่นคนนะครับ
ขออนุญาตชี้แจงนะครับผมไม่ได้ใจร้ายนะครับ กรณีพิเศษจริงๆก็คือคนแก่ที่เดินไม่ไหวใช้วีลแชร์นะครับแล้วก็เป็นพระภิกษุนะครับที่ผมจะใช้ช่องทางพิเศษอย่าโกรธผมนะครับเพราะว่าถ้าประชาชนนะครับก็ต้องต่อคิวนะครับถือว่าเป็นระเบียบ เดี๋ยวหาว่าผมใจร้ายติดตามพระแล้วไม่ให้ตามพระไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีเจ้าหน้าที่ผมรับผิดชอบให้อยู่พระท่านไม่หายแน่นอน ครับ
จากสี่ตั้งแต่สี่โมงเช้าจนถึงสิบโมงนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาตรงนี้ได้เข้าสักการะทุกคนนะคะ แต่ว่าอาจจะเข้าช้าเข้าเร็วสักนิดนึง เพราะว่าด้วยจำนวนคนที่
ได้คิวแล้วครับ
มีจิตศรัทธาเยอะมากนะคะ แล้วก็ด้วยจิตอาสาของเราที่เราทำหน้าที่อยู่ด้านหน้านี้ก็จะมีอยู่ไม่มากมายเท่าไหร่นะคะ คือว่ามาด้วยจิตอาสาจริงๆนะคะทั้งเจ้าหน้าที่และก็ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะในส่วนของ ท่านนะคะไม่รับประทานอาหารมาก่อนนะคะเพราะว่าพอมาอยู่ในเต็นท์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเรามีแค่หนึ่งเต็นท์นะคะแต่ว่าด้วยผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยมีเยอะนะคะวันนี้เราก็เลยเพิ่มเป็นสามสามแถวนะคะแล้วก็ในส่วนของสถานที่จอดรถอาจจะแออัดนิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยจำนวนคนตอนนี้ก็คือห้าหมื่นนะคะห้าหมื่นก็จะเข้าไปแล้วนะคะตรงนี้ยังไม่ได้นะคะ ด้วยส่วนของ
ที่ไปข้างนอกก็ไม่ไม่ได้เตรียมแต่ว่าข้างนอกไม่มีการประชาสัมพันธ์ว่าคนที่พิการเดินลำบากมีรถเข็น
นี่ทางออก
คุณปัทมาจุดทอง คุณปัทมาจุดทอง ขอได้ใช้เสียงประชาสัมพันธ์นี้คุณปัทมาจุดทองนะฮะคุณแม่ของท่าน
ป้าเดินเดินไปกับข้างนอกได้เลยมาเดี๋ยวพาไปเรียกในแถวค่ะ
เดินตามเสียงของท่านบอกอยู่บริเวณ ทางด้านจุดรถอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นพยาบาล นะครับคุณปัทมาจุดทองนะฮะอาจจะได้ยินเสียงขออนุญาตฝากข่าวประชาสัมพันธ์ว่า คุณแม่ของท่านอยู่จุดนี้ให้รับทราบนะครับ ถอดหมวกนะฮะท่านที่มาอยู่ในเต็นท์แล้ว ท่านที่มาเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ นะครับ ขอปฏิบัติมาตรการความปลอดภัยนะฮะ คุณอัจฉมาจุดทอง นะครับขอแจ้งให้ท่านได้ทราบว่าตรงนี้ คุณแม่ของท่าน อยู่บริเวณ จุดของเราตรงนี้นะจุดล็อกรถภูมินะชิดขวา รถไฟฟ้านะครับ ไม่ไม่ไม่กระทบกระเทือนมลพิษนะฮะอันนี้รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะฮะ เชิญนะครับผ่านนี้ผ่านนี้ใส่หมวกเดิมนะฮะผ่านจุดนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องรีบฮะเดี๋ยวเดี๋ยวล้ม ชิดขวาไว้ชิดขวานะฮะครับ ครับหลังจากผ่านจุดนี้แล้วสามารถใช้โหมดได้เหมือนเดิมฮะจุดนี้ผ่านเข้ามาเลยฮะ ใช้โหมดเดิมนะครับ เพราะว่าร้อนอากาศร้อนแล้ว ครับแม่ครับ อ้าว